โอเคนะครับ ก็กลับมากับ Final Fantasy ภาค 16 นะครับ ตอนนี้ผมกับจิลนะ ไม่ใช่ผมสิ Clive นะครับ กับจิลเนี่ย ก็จะมาไขข้อ กังวลของจิลเองนะครับ ที่ Iron Kingdom นะ
We're nearly there. Just one last push.
กลายเป็น Iron Condom ทุกทีเลย ไม่ใช่นะฮะ ก็คือเมืองเนี้ย น่าจะเป็นเมืองที่ จิลเคยอยู่นะครับ แล้วก็จิลเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นองค์หญิงนะครับ องค์หญิงของ Iron Kingdom นะ แล้วก็ทีเนี้ย ยก พ่อของจิลเนี่ยยกกองทัพไป รบกับพระเอกนะครับ ก็คือโรซาเรียนะ แล้วก็พ่ายแพ้นะครับ ก็เลย จิลเนี่ยก็เลยถูกเหมือนกับว่า ต้องไปอยู่ที่โรซาเรียนะครับ เหมือนเป็นตัวประกันน่ะ ทำให้ผมเลยนึกไปถึงแบบมันยิ่งเหมือน Game of Thrones ก็ไปใหญ่เลยนะ เพราะว่าใน Game of Thrones เนี่ยก็จะเป็น Iron Island นะครับ ใช่ไหมเขาเรียก Iron Island ไหมเกาะเหล็กนะครับ ซึ่งก็ไปรบกับตระกูลสตาร์กเหมือนกันนะครับ แล้วก็แพ้สตาร์กนะ แล้วก็ถูก แล้วก็จับองค์ชายเขาเป็นตัวประกันนะครับ ซึ่งองค์ชายนั้นก็คือ ฟิออนเกจอยนะครับ ในซีรีส์ Game of Thrones นะ ซึ่งผมก็ลองไปอ่านแบบบทวิจารณ์เกมเนี่ย ก็มีคนเปรียบเทียบ จิวเนี่ยว่า เหมือนฟิออนเกจอย ผมก็เอ๊ะ มันยังไงวะ ผู้หญิงผู้ชายมันคนละคนกันนี้ ก็สรุปว่ามันคล้ายๆกันก็คือถูกจับมาเป็นตัวประกันเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่เกาะเหล็กนะครับ เพื่อมา เคลียร์ปัญหาคาใจบางอย่างของจิวนะ โอ้ย อยู่ไหนนะจิวไป ก็เป็นคริสตัลแห่งเพลิงนะ น่าจะนะครับ คือสวดมนต์อยู่แล้วเนี่ย จิวเอ้ย เรามาขัดจังหวะการสวดมนต์เขาหรือเปล่า กลับก่อนดีไหม <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็ นี่ใครเนี่ย เป็นคนที่จิวมีความแค้นด้วยนะ ส่วนเรื่องราวมันเป็นมาไงเนี่ย ก็ผมไม่ได้เล่าปฏิปต่อนะครับ ผมก็ คือมันมีคนทำหลายคลิปที่มันยาวเลยนะ มันจะยาวไปไง ผมก็เลยเอามาแต่ช่วงตอนที่แบบว่า กำลังจะเจอบอสอะไรประมาณนี้เนาะ คือบูชายันนะฮะ
Imran!
อิมราน ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะว่าเขามีปัญหาอะไรกันนะ
Shiva's dominant. Come to beg forgiveness for your failure.
For years I followed your orders, fought your wars, all to protect the children you took, just as you took me. And what did you do in return?
อะไร
You put them in chains and you slit their throats!
น่าจะโมโหมากนะฮะ
<laughs> Their souls were sullied with the stain of ether. I merely cleansed them of their corruption. A penance paid, just as the Holy Mother wills it! Repent, abomination! For a monster like you to set foot in the Holy Comrade
ผมก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
is in itself a crime deserving of death.
สตรีมเมอร์ฝึกหัดนะฮะ ก็ฝึกหัด cast เกมนะ
You're right.
คือเข้าใจเลยเนี่ย ว่ายากเหมือนกันนะที่
I am a monster,
จะเล่นเกมไป ด้วยนะแล้วก็พากย์ไปด้วยอะไรเงี้
and my soul is stained black.
ย คือแล้วเราต้องทำความเข้าใจด้วยไงมันเป็นภาษา อังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ
Not by you,
ผมก็แต่บางคนเนี่ยผมเห็นเขาเก่งมากเลยนะ
By the evil of men like you,
เขาสามารถที่จะแปล มาได้
who made me close my heart and drown in darkness when I should have raged against it.
เป็นประโยคเป็น ประโยคเลยอันนั้นผมทำไม่ได้จริงๆ นะเพราะว่าผมก็ ใช้ การรวบคำนะครับ แล้วก็อ่านดูใจจับใจความคร่าวๆนะ
This is my penance.
โอเคครับ เดี๋ยวก็
I will be your monster no more.
ให้โอกาสจุกน้อยด้วย กันนะครับ กดติดตามด้วย นะ
Nor will I suffer you to create another.
<laughs>
หัวเราะน่าเกลียดเหลือ เกิน
Does the beast bare its teeth at its master?
แล้วพวกนี้มันจะหนีไปไหนวะ เนี่ย แทนที่จะหนีเอาไปอีกด้านหนึ่งเนาะ
Come then, Dominant. Rage, be as you have ever been. A monster!
And what are you, Imran? I was forced to kill. You do it by choice. But never again. I bowed to you once. Now it is you who shall bow to me.
Kill them.
เอาไปหยิบอาวุธเหรอ โหแปลงร่างเป็น shiva ทันทีนะฮะ แต่เป็นประมาณ shiva ครึ่งร่างนะ ยังไม่ถึงกับ 100% นะครับ อะ โจชัวเนี้ย โจชัวมาช่วยนะครับ เอา อุ๊ยตัวอะไรเนี่ย อ๋อคืออิมรามเมื่อกี้เหรอ ต้องแปลงร่าง 100% ละมั้งจิว นี่นะฮะมาแล้วครับร่าง 100% ของ shiva นะครับ ซึ่งภาค 15 เนี่ยจะมีหลายคนมากนะมีเป็น10อะ shiva นี่ตัวอะไรเนี่ย แล้วมันไม่ช่วยเราโฮล่า clive ใช่ ifrit
Come on. Remember how it felt?
เอ้า
Why? Why can't I do it?
ทำไมมันช่าง น่าผิดหวังเหลือเกินนะฮะ อ๋อนี่ครับจิวมาช่วยไว้โดยการรอบล้อมด้วย น้ำแข็งนะฮะ ทำไงดี
Please, just one.
เอาลอยทีครับ มาไหมวันนี้ มานะฮะ แต่มาแบบครึ่งๆกลางๆก็ยังดีอะ
Better make this quick.
มันชื่ออะไรเนี่ย Liquid Flame ฮะ อุ้ยอะไรอะ อ้าวแล้วจิวไปไหนเลยเนี่ยปล่อยเราลุยคนเดียวเวรกรรม ปีบ้าเอ้ย โอ้ย มา จิวอยู่ไหน ทำอะไรน่ะ ยืนมองเฉยๆเหรอ อะไร เฮ้ยไปทำอะไร มาจิว จังหวะนี้แหละ เฮ้ยโอ้โห หลอมเหลวนะฮะ เอ้ยเราก็เป็นไฟเหมือนกันนี่กลัวอะไรอ่ะ เอ้า
All right. I won't take long.
ไม่ยอมไปนะฮะ เฮ้ย ไม่ปีกด้วยเหรอ
Nice try.
เอ้า มีปีก
That's all ready.
เฮ้ยมันแปลงร่างได้สองรูปนะฮะเป็นมังกรป่ะเนี่ย มันคือ liquid flame นะมันก็เลยแบบ โอ้โห โอ้โห ต้องให้จิวมาเคลียร์หรือว่าจะเคลียร์เองวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไปละโอ้โห เฮ้ย อุ้ย โอ้ เอา หลบกันนะ วิ่งโอ้โห โอ้โห จะตายแล้วจะตายแล้วแย่แล้ว โอ้คือแบบว่า ห่างหายจากการเล่นเกมมานานนะมันก็แบบว่า กว่าจะทำความคุ้นเคยกับจอยได้ก็คงน่าใช้เวลาสักพักนะ น่าสักเล่นไปสัก30เกมอะน่าจะโอ้โห ก็คงไม่นานนะก็ขอ เฮ้ยจะตายอีกแล้วลูกเอ้ย เขาเนี่ยถ้าไม่ตายกูตาย น่าจะยังไม่ตายนะฮะน่าจะมีอะไรต้องเคลียร์กับจิวอีกนะ เอ้า แล้วจิวอะ ไม่เห็นมันทำอะไรเลย
I'm going to finish this, Clive.
Finish อะไรฉัน finish ไปให้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ คิดตู่นี่ งั้นไม่ทำอะไรเลย เขาสู้ไปตั้งเยอะ ตัวบินอยู่เฉยๆ อย่าบอกนะ
Here. Use this.
เอาอีกแล้ว ต่อไปพระเอกก็จะใช้ เวทน้ำแข็งได้หรือนี่แน่ๆเบยนะฮะ ทำลายมันซะไอ้แกรนด์คริสตัลเนี่ย เช้า <laughs> ไม่ทันใจ เอาสิ เร็วๆ เออ เรียบร้อยนะฮะ เป็น Mother Crystal ที่2ที่เราทำลายไปนะครับ
Are you watching?
น่าจะมี4นะ ถ้าผมจับใจความไม่ผิดนะครับ ก็เหลือ2 นะ
Another step closer to freedom.
ดินน้ำลมไฟอ่ะ
Crystal! What did you do to it?
Oh, we destroyed it.
What? But...
ไฮพีซเนี่ย
Monster!
สังฆราชอะไรประมาณนี้
Monster! Do you have any idea what you have done?
I do, Father.
เอ้า
I have killed the monster
นี่ฆ่าพ่อตัวเองเหรอเนี่ย
and become an outlaw.
โอ้นี่ทำไมจิวโหดร้ายขนาด
May the blessing of the crystals go with you.
นี้ นี่พ่อเนี่ย
It's over.
It is.
แต่ก็อยากจะว่าจิวนะครับ
She protected that place.
ตอนนี้ Clive ก็มีปัญหากับแม่ตัวเองเหมือนกันนะ
She did.
อาจจะต้องไปฆ่า แม่
Harmful to you.
And I bore it willingly. This was a sin for which I had to atone. Now I can continue at your side with my head held high.
ฉันจะเชิดหน้าชูตาในสังคม Clive จิวใครกรนวะ อ๋อหมา นึกว่าใครกรน อย่ากวนสิ เฮ้ยมันจะหวานหวานเลยอะ แต่เพิ่งหวานเลยหนีกันเนื้อไป นั่นแหละ มัวแต่ ยืดยาดยืดยาดนะฮะ
Clive, look.
โจชัว ไม่ เห็นอะไรไกลแค่นั้น
It's just like the one at Phoenix Gate.
อ๋อ มีตรานี่เหมือนกันนะ
Damn it. We need to leave.
Agreed.
ด้วยเหมือนตรา ultima นะครับ ผมเดานะ ultima น่าจะเป็น big boss บอสคนสุดท้ายนะ ซึ่งอยู่ในร่างของโจชัวตอนนี้